เริ่มกิจกรรมบ่ายนี้นะครับ นี่รถถังครับ นี่ฮักกี้ นี่นะครับ อันนี้เตรียมแล้วครับ เตรียมถ้วย เตรียมภาชนะใส่ เอา อาหารให้ก่อน นะครับ อ่า นี่ครับ อาหารยามบ่าย ขนมปัง ผสม อาหารเม็ดครับ นี่กิน อร่อยอร่อยเลยครับนี่ อ่า ฮักกี้กินนะครับเนี่ย นมวัวเตรียมไว้ เดี๋ยวรอสักครู่ นะ นี่รถถัง อือหือ นี่ครับ รถถังกินรถถัง นี่ฮักกี้ ฮักกี้กิน นะครับ ภารกิจที่ต้องทำก็เหมือนกัน แนวป้องกันล้อ นะครับ สนามหญ้า อันนี้ก็ ผลงานครับ ผลงาน ผลงาน นี่กำลังเริ่มกินนะครับ นี่ โอ้โห กินอร่อยเลย นี่ครับ อายุสามปีกว่า รถถัง นี่ฮักกี้ ฮักกี้ก็เหมือนกัน สามขวบกว่าเหมือนกัน โอ้โหกินหมดแล้ว รถฮักกี้กินหมดแล้ว ฮักกี้กินหมดก่อนเลย โอ้โห เกลี้ยงครับ เกลี้ยงเลยครับโอ้ รถถังเล็กนิดนึง รถถังเร็วลูกเร็ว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 เดี๋ยวได้กินนม ฮักกี้ฮักกี้ คอยครับคอยคอยคอยนั่ง นั่งฮักกี้นั่ง ฮักกี้นั่งลงนั่ง เอา ฟังดีเนาะ นั่งลง นั่ง นั่งครับ รถถังก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เนี่ย รถถังก็ใกล้จะหมดแล้ว อยู่เฉยครับอยู่เฉยรอรอก่อนคอย คอย คอย นี่นะครับ นมวัวต้ม เดี๋ยวเตรียมพร้อม อ้าว เอาเลยครับแน่ เออแนกกี้ นี่รถถัง นี่ครับ นมวัวครับ อืม กินอย่างอร่อยอร่อยครับนี่ นมวัวนมวัว อาหารหมดแล้ว โอ้โห กินแบบฉ่ำเลย นี่ นี่ครับ นมวัวจริงๆ อืม นี่ มาปิดท้ายนะครับนี่ โอ้ อีกไม่นานตัวใหญ่แล้วครับ นี่ฮะ ฮักกี้กินฮักกี้กิน รถถังกิน อืม นี่บรรยากาศ บรรยากาศการกิน กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับนี่ โอ้ โอ้เรียบร้อย รถถังหมดแล้ว รถถังหมดแล้ว เอาละครับเริ่มครับ เดี๋ยวฮักกี้นิดหน่อยนิดหน่อย ฮักกี้นิดหน่อยนิดหน่อยรถถังเลียครับโอ้โหเลียหมุนใช่หมุนเลยครับหมุนหมุนหมุน หมุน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 ฮักกี้ก็หมุน อืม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 โอ้โหหมุนครับหมุนโอ้โห หมุนครับหมุนครับหมุนโอเค อันนี้กันนะครับวันนี้สวัสดีครับ กินเสร็จไปแล้วครับ โอเค อืม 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 มันมีมาต่อนะครับมาต่อ อืม หลักฐาน กี้ครับ ไปแล้วครับ ที่เดิม ที่นอน ที่นอนรถถัง <laughs> กินอิ่มแล้วครับ โอ้ยฮักกี้ยังไม่นอน อืม อืม ทางตาเอ เอาฮักกี้ไปนอนเร็ว ไปนอนเลยไป เข้านอนเลย ไปนอนเร็ว อืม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  กินอิ่มแล้วนี่ อืม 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 หลักฐานดูมันทำ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย ในรถฮักกี้นะ โอเคนะครับสวัสดีครับ